สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสน.บานเย็นเช่นเคยนะคะ 11 นาฬิกาตรงทาง New TV ช่อง 18 กับดิฉันณัชชานันท์พีระณรงค์ค่ะ
ครับผมทนายวิรัต หวังปิติพานิชครับ
สำหรับช่องทางนะคะที่ทางบ้านจะสามารถร้องทุกข์เข้ามาผ่านรายการสน.บานเย็นนะคะ ก็ผ่านทาง Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะ เข้าไปที่หน้า Facebook แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่าสน.บานเย็น New TV ค่ะ
ครับหรือที่อีเมลนะครับ banyen.newtv@gmail.com ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 026155144 ค่ะ
ครับที่ฮอตไลน์สายตรงนะครับ 0944858589 ครับ
และที่อยู่นะคะที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้ทุกช่องทาง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวรายการของเรานะคะ ก่อนจะไปพูดคุยกับเรื่องที่ทางบ้านมีคำถามกันเยอะเหลือเกิน
ครับ
กับทีวีดิจิตอล
ครับ
ก่อนอื่นไปเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกก่อนนะคะ กับรอบรั้วสน.วันนี้เนี่ยส่งทีมงานไปลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองเนื่องจากว่ามีชาวบ้านเนี่ยพบรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
ครับ
บริเวณพงหญ้าลึกนะคะแล้วจากการระดมกำลังค้นหาของทีมกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพบว่ามีทั้งหมด
ครับ
9 คันคาดว่ามาจากการโจรกรรมนะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากคุณนันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ค่ะ
และพื้นที่บริเวณนี้นะคะ คือจุดที่พบรถจักรยานยนต์ค่ะ ซึ่งคาดว่ากลุ่มคนร้ายจะนำมาซ่อนไว้ก่อนที่จะมีการลำเลียงไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะ โดยบริเวณนี้ค่ะอยู่ไม่ห่างไกลจากชุมชนเท่าไหร่นัก อีกทั้งยังอยู่ติดกับถนนนะคะ โดยประชาชนในพื้นที่นี้นะคะ บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ามีรถจักรยานยนต์หายเป็นจำนวนมาก ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรปลวกแดง มีประชาชนเข้ามาขอดูรถของกลางเป็นระยะ โดยบอกกับทีมงานว่าพื้นที่ชลบุรี และระยองมีรถโดนขโมยบ่อยครั้ง ถึงแม้จะล็อกคอหรือของโซ่แล้วก็ตาม ส่วนช่วงเวลาที่หายมักจะอยู่ที่ประมาณ 2 ทุ่มถึงตี 3
จ้องจ้องเลยของพี่อ่ะ คือเขาจ้องอยู่ แล้วเราเป็นคนที่แบบระวังมันไม่รู้ตัวเท่าคนที่เขา จ้องจะเอาของเราไง แล้วเขาบอกมันมีวัยรุ่นประมาณ 2-3 คนเนี่ย มาเฝ้า แล้วก็พอดีธรรมดาจะไม่หายช่วงฝนตกพอดี เหมือนกับว่าอยากให้แบบว่าให้กวดขันมากกว่านี้ เพราะว่าเรื่องทรัพย์สินเรื่องการขโมยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ คืออยากจะบอกขโมยว่า คุณมีมือครบ32มีทุกอย่างพร้อมทุกอย่างคุณน่าจะ ทำมาหากินมากกว่าที่จะมานั่งขโมยคนอื่นเขานะคะเพราะว่าคนอื่นเขาเดือดร้อน
ผมมาดูรถครับ รถได้หายไปเมื่อ วันที่1คืนวันที่1เมษาครับ คืนวันที่1เมษาก่อนสงกรานต์นะครับ รุ่นนี้ครับแต่สีน้ำเงิน แล้วก็ท่อ เขาจะแต่งมาจากร้านนะครับเขาจะแต่งโชว์ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นเหมือนปกติทั่วไป แล้วก็ในวัน ในตอนนั้นนะครับผม เป็นป้ายแดงครับ มันระวังยากครับมันแล้วแต่ดวงวัดกัน ว่าเราก็พยายามป้องกันดีแล้ว คือจริงๆแล้ว อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับรู้หน้าไม่รู้ใจครับผม
สำหรับจุดที่พบของกลางร้อยตำรวจโทวิชิตศรีจุดานุรองสารวัตรฝ่ายป้องกันและปราบปรามผู้ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรในวันเกิดเหตุได้พาทีมงานลงไปสำรวจก็พบว่ามีร่องรอยการซ่อนของกลางอย่างกระจัดกระจายซึ่งทีมที่ระดมค้นหาในวันนั้นบอกว่าน่าจะมีคนร้ายเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากพบเสื่อสุราและอาหารอยู่บริเวณที่พบรถจักรยานยนต์
ผมกับ พี่ ที่มาช่วยค้นหาวันนั้นก็ประมาณสัก30 นายได้ที่มาค้นหานะครับก็ พอปูพรมเดินค้นหา ประมาณสัก ร่วมชั่วโมงครับก็พบรถประมาณ9คันในที่เกิดเหตุนะครับประมาณนั้นครับ
วันนั้นพี่เดินหาตรงไหนบ้างคะจุดไหนบ้าง
ปูพรมตั้งแต่ปากทางเข้ามาเลยครับตั้งแต่ปากทางสองฝั่ง
สองฝั่งเลยเหรอคะ
ครับผม
ก็แบ่งกำลังไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณ เราปูพรมทีละฝั่งนะครับ เราเดินมาฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ขากลับก็ย้อนกลับมาทางนี้
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจฝากย้ำเตือนมาถึงประชาชนว่าควรจะคล้องโซ่ใส่กุญแจให้แน่นหนาเพราะคนร้ายมีความชำนาญใช้เวลาลงมือไม่กี่นาทีซึ่งละแวกนี้เป็นเขตอุตสาหกรรมจึงมีแก๊งโจรกรรมแฝงตัวอยู่จำนวนมากจะคอยโอกาสลงมือบริเวณหน้าโรงงานตลาดนัดและหอพัก
แก๊งพวกนี้จะมา เช่าบ้านพักนะครับเช่าบ้านพักอยู่ในเขตต่างๆไม่ว่าจะเป็นของชลบุรีเองของ ระยองเองนะแล้วก็จะมีการมา โจรกรรมรถ จักรยานยนต์นะ ในพื้นที่ต่างๆคนร้ายเนี่ยเรา เชื่อว่าน่าจะเป็น กลุ่มแก๊งเขมรนะครับอาจจะมีคนไทยร่วมอยู่ด้วย
ทั้งนี้รถจักรยานยนต์ที่พบเป็นยี่ห้อ Honda ทั้งหมดและเป็นรุ่นที่กลุ่มมิจฉาชีพต้องการในจำนวนนี้มี3คันที่ถูกแจ้งหายไว้ที่สภ.ปลวกแดงและอีก2คันแจ้งหายไว้ที่สภ.บ่อวินที่เหลือกำลังสืบสวนต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือของกลางเป็นรถจักรยานยนต์จำนวน9คันค่ะซึ่งบางส่วนก็พบเจ้าของแล้วนะคะบางส่วนก็ยังไม่เจอเจ้าของค่ะหากเห็นป้ายทะเบียนแล้วเป็นของท่านใดนะคะสามารถนำเอกสารรถคู่มือรถหรือเอกสารเช่าซื้อมาติดต่อรับได้ที่สภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะซึ่งนี่ก็ถือเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับประชาชนผู้ใช้รถจักรยานยนต์จากนี้ไปก็ต้องมีการป้องกันให้รัดกุมยิ่งขึ้น มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพนันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์สน.บานเย็นรายงาน
ไม่เพียงเฉพาะที่ระยองและชลบุรีเท่านั้นที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการโจรกรรมเท่านั้นนะครับในพื้นที่อื่นๆก็ต้องระมัดระวังนะครับวิธีการที่จะป้องกันได้นะคือการล็อกคอนะครับแล้วก็ในการที่จอดรถเนี่ยก็ต้องจอดในที่ สว่างแล้วก็ไม่ลับตาคนนะครับผม
ต้องยอมรับนะคะว่ามิจฉาชีพมีอยู่ทุกที่
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนปลอดภัยต้องมาก่อนนะคะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าพูดคุยกันกับเรื่องของทีวีดิจิตอลยอมรับว่าตอนนี้เริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วกับการแจกคูปอง
ครับ ใช่ครับ ใช่
แลกซื้อกล่องดิจิตอลนะคะซึ่งหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังบอกว่าทั่วถึงหรือไม่ทั่วถึง
ครับ
โครงการจะเป็นอย่างไรต่อไปและความเข้าใจที่ถูกต้องของการแลกซื้อนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะรวมถึงกล่องที่มีคุณภาพต้องมีอะไรระบุยืนยันเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญค่ะกับรายการสน.บานเย็นสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันต่อนะคะกับสน.คลายทุกข์วันนี้นะคะกับเรื่องราวของการแจกคูปองแลกซื้อกล่องทีวีดิจิตอลนะคะซึ่งก็มีคำถามมากมายวันนี้เราอยู่กับหนึ่งเดียวเลยนะคะที่จะตอบคำถามกับเราได้นะคะคุณฐากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัชนันท์ครับสวัสดีครับคุณวิรัตครับ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องสอบถามก่อนนะคะว่าคูปองแลกซื้อกล่องดิจิตอลเนี่ยรอบแรกที่ได้มีการแจกไปเนี่ยคือเมื่อไหร่ยังไงแล้วแจกพื้นที่ไหนบ้างค่ะ
10 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแจกไปทั้งหมด
ค่ะ
4,640,000 ใบนะครับใน
ครับ
21 จังหวัด
ค่ะ
นะครับ 21 จังหวัดที่ผมนำเรียนไปนะครับก็จะมีกรุงเทพมหานครนนทบุรีนะครับนครปฐมปทุมธานี
ครับผม
อืม
สมุทรปราการ
ค่ะ
สมุทรสาครพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองระยองสุพรรณบุรีหนองคายสุโขทัยอุดรธานีฉะเชิงเทรา สมุทรสงครามพัทลุงสงขลานครนายกราชบุรีแล้วก็ ชัยนาทนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือ 21 จังหวัด แรกที่เราแจกไปนะครับ
รอบสองแล้วท่าน
ในรอบ 2 ในเดือนในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่
ครับ ครับ
28 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการแจกอีกรอบ
ครับ ครับ
2 ก็คือประมาณ 4.1 ล้านใบก็คือ4,100,000 ใบ
ครับ
นะครับที่จะมีจังหวัดอีก 21 จังหวัดหลังนะครับก็จะมีลำพูน อุบลราชธานีพิษณุโลกสุราษฎร์ธานีอำนาจเจริญ ชลบุรีนครราชสีมาขอนแก่นลพบุรีมหาสารคามเชียงใหม่สระบุรีเพชรบุรีจันทบุรีปัตตานีพิจิตร หนองบัวลำพูกาญจนบุรีกำแพงเพชรกาฬสินธุ์แล้วก็ปราจีนบุรี
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็น 21 จังหวัดหลังซึ่งตรงนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ขณะนี้เนี่ย ยังมีปัญหาใน 21 จังหวัดหลังนี้นะครับเนื่องจากว่า
ครับ
หลักเกณฑ์ในการที่เราแจกออกไปเนี่ยพื้นที่ในการที่จะครอบคลุมในการที่ออกอากาศเนี่ยนะครับจะต้องมีพื้นที่ที่ครอบคลุมสัญญาณไม่น้อยกว่า 80% ใน 21 จังหวัดแรกเนี่ยนะครับเราแจกออกไปโดยที่สัญญาณครอบคลุมไม่น้อยกว่า 80% แต่ใน 21 จังหวัดหลังที่เราจะมีการแจกออกไปในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะครับขณะนี้ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับเราจะมีการหารือกับผู้ประกอบการทางด้านมักก็คือผู้ให้บริการด้านโครงข่ายทั้ง 4 รายไม่ว่าจะเป็นของกองทัพบกช่อง 5 ไทย PBS แล้วก็กรมประชาสัมพันธ์แล้วก็อสมทนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ประกอบการทีวีทั้ง 27 ช่อง 24 ช่องเป็นธุรกิจอีก 3 ช่องเป็นสาธารณะรวมเป็น 27 ช่องจะหารือร่วมกันกับกสทช.ในขณะนี้นะครับเนื่องจากว่า 21 จังหวัดหลังเนี่ยขณะนี้ อำเภอ ที่ อยู่ภายใต้จังหวัด 21 จังหวัดเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 296 อำเภอ
ครับ
296 อำเภอเนี่ยนะครับมี 96 อำเภอ ที่มีสัญญาณครอบคลุมไม่น้อยกว่า 80% นะครับอีกจำนวนที่เหลืออีกประมาณ200 อำเภอเนี่ยนะครับสัญญาณยังไม่ครอบคลุม 80% ซึ่งตรงนี้ก็จะมีประเด็นปัญหาที่ตามมาก็คือ 1 เราจะมีการแจกออกไปให้กับพี่น้องประชาชนในขณะนี้เลยหรือไม่หรือจะมีการแจกออกไปเฉพาะ 96 อำเภอนี้ก่อนส่วนที่เหลือเนี่ยรอให้สัญญาณครบ 80% ก่อนค่อยแจกออกไปทีหลังนะครับซึ่งตรงนี้เราอยากจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้ให้บริการด้านโครงข่ายผู้ให้บริการช่องทีวีทั้ง 24 ช่องหรือ 27 ช่องภายใต้นี้ว่าจะให้กสทช.ทำอย่างไรให้ประชาชนเข้าใจในประเด็นพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งจะมีการหารือกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็คือวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งถ้าได้คำตอบอย่างไรก็ตามซึ่งจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดเดี๋ยวกสทช.ก็จะมีการแจกออกไปในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ต่อเนื่องอีกนะครับ ในประเด็นที่เราได้มีการแจกออกไปเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมนะครับแล้วได้มีการแยก ได้มีการแลกในวันแรกก็คือในวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลถึงเวลา 14.15 น.ในวันนี้นะครับได้มีคนไปใช้คูปองในการแลกณวันนี้นะครับ 670,000 ฉบับแล้วนะครับ 670,000 ฉบับก็เฉลี่ยตกประมาณวันหนึ่ง 40,000 กว่าฉบับ
ครับ
40,000 กว่าใบเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่า แนวทางในการที่ ประชาชนยังไปแลกวันหนึ่ง 40,000 กว่าใบอยู่เนี่ยถึงสิ้นปีนี้6,400,000 ฉบับเนี่ยก็น่าจะครบแล้วซึ่งจะเป็นไปเร็วกว่าแผนที่กสทช.กำหนดไว้ในขณะนี้นะครับซึ่งจะทำให้ประชาชนมีการเปลี่ยนผ่าน4 ล้านกว่าคนเนี่ยเข้าไปดูในทีวีดิจิตอลได้แล้ว4 ล้านกว่าคนเรือนซึ่งถ้าเราคูณด้วย3ก็จะมีประชาชนเข้าไปชม ทีวีดิจิตอลเนี่ยมากกว่า 12-13 ล้านคนแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นการดีในการที่เปลี่ยนผ่านในขณะนี้นะครับ
ก็ต้องถือว่าต้องใช้เวลาแต่ว่าก็ไปได้เร็ว
ไปได้เร็วครับช่วงนี้ไปได้เร็วประชาชนให้ความสนใจมากในการที่นำไปแลกครั้งแรกเนี่ยเราวางแผนว่าน่าจะตกประมาณวันหนึ่ง 30,000 ฉบับในขณะนี้นะครับ 45,000 ถึง 50,000 ถ้าเร็วไปตามเร็วในลักษณะนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนผ่านได้เร็วขึ้นในชุดที่2ที่เรามีการแจกออกไปถ้าเรามีการแจกในชุดที่2นะครับชุดที่2นี่ก็คือเดือนวันที่28พฤศจิกายนเนี่ยนะครับอีกประมาณ 4.1 ล้านฉบับนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่า แนวทางของประชาชนยังมีการแลกวันละ 4-5 หมื่นอยู่นะครับก็จะมีการเปลี่ยนผ่านเร็วขึ้นอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับที่เรามีความกังวลแล้วก็อยากจะให้ประชาชนในกลุ่มนี้ได้มีการเปลี่ยนผ่านโดยเร็วก็คือกลุ่มที่ตกสำรวจกลุ่มตกสำรวจหรือกลุ่มที่ไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในขณะนี้นะครับกสทช.ได้มีการหยิบยกกลุ่มพวกนี้ขึ้นมาแล้วในขณะนี้เนื่องจากว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ มีรายได้น้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่มีทะเบียนบ้านตรงนี้กสทช.เห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะฉะนั้นเราจะมีการเสนอหลักเกณฑ์นี้เข้าเสนอต่อที่ประชุมของกสทช.ในครั้งต่อไปก็คือประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ในการที่จะแจกกลุ่มตกสำรวจหรือที่ไม่มีทะเบียนบ้านในขณะนี้ยกระดับขึ้นมาให้เร็วขึ้น ซึ่งในกลุ่มนี้ผมเรียนนะครับเชื่อไหมครับว่า คุณณัชนันท์ครับว่ามีกลุ่มพวกนี้มีครัวเรือนอยู่เท่าไหร่ครับขณะนี้ 2.4 ถึง 2.8 ล้านครัวเรือนกลุ่มที่ไม่มีทะเบียนบ้าน
เหมือนเป็นชุมชนแออัดบ้างอะไรบ้าง
ถูกครับกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ไม่มีทะเบียนบ้านจริงๆแต่เป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทางท่านทนายวิรัตเนี่ยหยิบยกประเด็นพวกนี้ขึ้นมาเราจะต้องมีการแจกให้กับประชาชนในกลุ่มนี้โดยด่วนนะครับในกลุ่มนี้เราวางหลักเกณฑ์กันอย่างนี้ง่ายๆนะครับก็คือ1เนี่ย ให้เขาไปลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ ยืนยันสิทธิ์หมายถึงว่า กับกรมการปกครองถ้าในกรุงเทพมหานครก็ไปลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์กับสำนักงานเขตในพื้นที่เพื่อที่จะได้บอกว่าเขามีตำแหน่งที่อยู่มีบ้านเลขที่เท่าไหร่ทำอะไรยังไงบ้างถูกไหมครับตรงนี้อาจจะนำใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟที่เขามีอยู่เอาไปแสดงยืนยันว่าเขามีบ้านอยู่จริงนะเพราะฉะนั้นในกลุ่มพวกนี้เราจะต้องมีการยกระดับเขาขึ้นมาในการที่จะมีการแจกโดยเร็วนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความเข้าใจเบื้องต้นแต่ว่าทีนี้มาถามถึงเรื่องตัวกล่องจากด้านหน้าที่ตั้งอยู่อันนี้ค่ะพอจะแบบพูดถึงอธิบายยังไงได้บ้าง
คือตัวผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าตัวคูปองเนี่ยนะครับในเงื่อนไขของเราเนี่ยเรากำหนดไว้ว่า1ก็คือ คูปอง690 บาทเนี่ยจะต้องแลกได้3อย่างนะครับผมเรียนก่อนนะครับว่าเงื่อนไขของการดำเนินการ
อันนี้คือคูปอง
ครับ
ที่มาถึงบ้านเรา
ถูกต้องครับอันนี้คือคูปองของหน้าตานะครับที่ออกมาก็คือตัวคูปองเนี่ยเรากำหนดเงื่อนไขว่า1แลกเป็นส่วนลดของทีวีดิจิตอลได้นะครับถ้าประชาชน มี ไม่อยากได้กล่อง set top box ก็คือนำไปเป็นส่วนลดของทีวีดิจิตอลถ้าทีวีราคา
ครับ ครับ
10,000 บาทนะครับ
ครับ
ก็เอา690 บาทไปลบออกจาก
อันนี้ก็คือจ่ายส่วนต่าง
10,000บาท จ่ายส่วนต่างไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่
ครับ
1 แนวทางที่
ครับ
2 ก็คือ นำไปแลกกล่อง set top box ในราคา690 บาทได้
ครับ
นะครับในส่วนที่ 3 ก็คือถ้าประชาชนอยากจะแลกกล่อง set top box ที่ราคาสูงกว่า690 บาท
ครับ
ที่มีแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
นำไปเป็นส่วนลดของกล่อง set top box ดังกล่าวได้เพราะว่าบางกล่องเนี่ยเขาอาจจะมีแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มเติมเข้ามา
ครับ ครับ
นอกจากมาตรฐานที่กสทช.กำหนดไว้นะครับแต่ทุกกล่องที่เข้าร่วมโครงการกับกสทช.ผมเรียนยืนยันนะครับว่า1นะครับจะต้องผ่าน
ครับ
ตัวรับรองมาตรฐานจากทางกสทช.ก็คือตรานี้
อ๋อครับ ครับ ต้องมี
อ่ะ
ต้องมีตรานี้ทุกชนิดจะต้องมีตรานี้ก่อน
สติ๊กเกอร์นี้แน่นอน ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะถือไว้ให้นะคะเผื่อว่าให้ช่างภาพ
นะครับ ครับอันนี้คือต
คุณผู้ชมจะได้เห็นชัดเจนนะคะ
รานี้ก็คือตราที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกสทช.
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกล่องราคาเท่าไหร่ทีวีราคาเท่าไหร่จะต้องมีเครื่องหมายนี้ในการผ่านการรับรองมาตรฐานจากกสทช.
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทที่เข้าร่วมโครงการกับเราในขณะนี้นะครับ
ครับ
มีอยู่จำนวนทั้งสิ้น50กว่าบริษัท
ค่ะ
แต่ ในขณะนี้ความพร้อมของบริษัท50กว่าบริษัทเนี่ยนำของมาวางในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด26บริษัท
ครับ ครับ
นะครับ26บริษัทในขณะนี้ทุกคนก็นำกล่องพวกนี้ไปวางแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางบริษัทก็ แลกกล่องแถมเสาด้วย
ค่ะ
ครับ
บางบริษัทก็ได้เฉพาะกล่องเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเป็นข้อห่วงใยของทางกสทช.
ครับ ครับ
เองนะครับว่าขอให้ท่านนำคูปองของท่านเนี่ย ไปแลกด้วยตนเองถ้าท่านมีเวลานะครับหรือจะให้ลูกหลานท่านไปมอบหน้าแทนก็ได้แต่เพียงแต่ว่าขอให้ท่านไปช้อปปิ้งเองท่านจะรู้ว่ากล่องพวกนี้มันมีหลายรุ่น
ครับ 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 ครับ
มีหลายบริษัทที่นำมาจำหน่าย
ครับ ขออนุญาตถามท่านนิดนึงก่อนว่า กรณีผมเดินไปเนี่ยผมหยิบอันนี้ไปเนี่ยนะครับคูปองเนี่ยผมสามารถแลกซื้อได้ก็คือ
ค่ะ
มี
กล่อง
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 ครับ
แต่ถ้าผมไม่ เดี๋ยวนี้
ไม่ได้อยากได้เสา
เสานี่ต้องใช้ไหมครับ
เสานี้ต้องใช้ครับ
ต้องใช้ยังไงต้องใช้
ต้องใช้
ต้องมาด้วยกัน
คือถ้าที่บ้านเราเนี่ยนะครับผมเรียน
ครับ
อันนี้นะคะ
นะครับว่าถ้าที่บ้านเราเนี่ยมีเสาทีวีในระบบของอนาล็อกอยู่
ครับ
เสาทีวีที่เราดูเป็นฟรีทีวีเป็นในระบบอนาล็อกที่เราเรียกกันว่าเป็นก้างปลา
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยนะครับถ้าเป็นก้างปลาถ้าทุกคนมีเสาแล้วเนี่ยโดยที่รับทีวีของไทย
ครับ
PBS ได้
ครับ
นะครับอันนั้นก็แสดงถึงว่า เสาเนี่ยรับในระบบของดิจิตอลได้เนื่องจากว่าไทย
ครับ
PBS เขาออกในระบบของดิจิตอลอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็สามารถที่จะนำเสาอากาศของตัวเองเนี่ย ไปเสียบด้านหลังของทีวีได้เลย
ครับ ครับ
ก็ไม่ต้องใช้เสาอากาศอันนี้
ครับแต่ถ้าเขาไม่มี
นะครับ แต่ไม่มีต้องมีเสานี้แน่นอน
ครับ
อ่า
นะครับ
ครับผมโอ
ถ้า
แล้วเรา
เค
งั้นจะรับชมไม่ได้
ต้องย้ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการที่มีเสานี้ผมเรียนนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็มีการแข่งขันกันทางด้านการตลาด
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าหนึ่ง ถ้าเกิดว่ากล่องนี้คุณแถมกล่องอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดบริษัทอื่นนะครับเขามีการแถมเสาด้วยขอให้พี่น้องประชาชนไปแลกกับบริษัทนั้น
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเรียนนะครับว่าข้อมูลของทางสำนักงานกสทช.ในขณะนี้ไม่น้อยกว่า10บริษัทมีการแถมเสาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกกล่องทุกเสาอากาศที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราผ่านการรับรองมาตรฐานของกสทช.อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมาตรฐานไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอให้พี่น้องประชาชน ไปเลือก ไปดูด้วยตาของตัวเองเองว่าตัวเองอยากจะได้สิทธิประโยชน์อะไรมากกว่ากันอย่าไปเชื่อคนอื่นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วสุดท้ายค่ะคุณถากรเนี่ยคิดว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยนะคะมันจะสามารถเติบโตไปได้แค่ไหนยังไงบ้าง
ผมเรียนนะครับว่า48 ช่องที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับในเร็ววันนี้อาจจะเป็นปี
ค่ะ
2558 นี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าครบ 48 ช่องเมื่อไหร่เนี่ยทีวีฟรีทีวีของเราเนี่ยนะครับ1ออกในระบบของดิจิตอลความคมชัดเนี่ย
ค่ะ
มากกว่าในระบบดาวเทียมแน่นอน
ใช่
ครับ
ค่ะถูกต้อง
นะครับ 2เนี่ยนะครับผมเรียนนะครับว่า 48 ช่องเนื้อหาสาระนี่หลากหลายหมด
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าครบทั้งหมดแล้วเนี่ยการเปลี่ยนผ่านของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็คือเมื่อไปครบตรงนั้นแล้วทั้ง
ครับ
48 ช่องประชาชนสามารถที่จะเลือกชมได้ทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของช่อง 3 เองช่อง 5 เองเดลินิวส์ไทยรัฐทีวี
ครับ
ครบหมดเนื้อหาครบหมดนะครับถึงวันนั้นแล้วเนี่ยเราดูแค่
ค่ะ
48 ช่องก็ดูจนไม่รู้จะดูตรงไหนแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ทีวีดาวเทียมทีวีอื่นที่ออกมาของต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราดูฟรีทีวีของเราไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ต้องมีความไม่ต้องเป็นสมัครเป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระต่างๆพิธีกรทั้งสองท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องบรรจุเนื้อหาของตัวเองให้แน่นเปรี้ย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมฝันของกสทช.เองบอกว่าปี2ปีข้างหน้าเนี่ยคงจะมีการเปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่ของระบบดิจิตอลให้ได้นะครับ
ครับผม
ค่ะก็น่าจะสมบูรณ์มากขึ้น
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะว่าที่จะเพิ่มขึ้นมาอีก21จังหวัดเนี่ย28 พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการแจกแน่นอนซึ่งตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านยังมีข้อสงสัยใดๆเนี่ยสอบถามผ่านรายการสน.บานเย็นก็ได้นะคะก็จะติดต่อไปยังทางกสทช.
ถูกต้องครับ ครับ
เพื่อที่จะนำความกระจ่างชัดเจนเนี่ยนะคะมาให้คุณผู้ชมทางบ้านแน่นอนแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณณัชนันท์สวัสดีครับคุณวิรัตครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะกลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้ากับสน.บานเย็นค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการสน.บานเย็นเช่นเคยนะคะกับคนดีประจำสน.ค่ะ
ครับวันนี้มีเรื่องอะไรครับน้อง
วันนี้เป็นเรื่องราวของช่างแต่งหน้าคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพเลยนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเปิดโครงการดีๆโดยรับบริจาคเครื่องสำอางเอาไปใช้แต่งหน้าศพด้วย
ครับ ครับ อ๋อครับ
นะคะไปติดตามเรื่องราวดีๆกันกับน้องทันนิชารีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันน้องทัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงคนดีประจำสอนอกับรายการสอนอบานเย็นค่ะ การทำความดีนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องทำกับคนไหนหรือสิ่งไหน เหมือนกับคนดีประจำสอนอของเราในวันนี้ค่ะ ที่ทำความดีเกี่ยวกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ โดยพี่เขานะคะได้ประกาศลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ขอรับบริจาคเครื่องสำอางที่ไม่ได้ใช้งานแล้วหรือหมดอายุนะคะ เพื่อนำไปบริจาคต่อให้แก่มูลนิธิวัดหรือโรงพยาบาลต่างๆนะคะ เพื่อใช้ในการแต่งหน้าศพค่ะ กับโครงการดีๆแบบนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักคนดีประจำสอนอของเรากันเลยค่ะ พี่เต็มสิริภูมิวิทยาหรือพี่ก๊อฟค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าปัจจุบันพี่ก๊อฟประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็มีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ รับแต่งหน้าทั่วไป แต่งหน้าเจ้าสาว แต่งหน้ารับปริญญา แต่งหน้าออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่ก๊อฟเริ่มที่จะขอรับบริจาคคะ
ก็คือว่าเริ่มจากที่คุณยายของพี่ก๊อฟเองเสียชีวิตอะนะคะ แล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยเราไม่สามารถหาเครื่องสำอางที่จะมาแต่งให้คุณยายสวยก่อนได้ที่จะท่านจะลงไปนอนอยู่ในโลงศพใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยจุดประกายว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องสำอางตรงเนี้ยเพื่อที่จะรองรับบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันน่าจะดีอะค่ะ ก็เลยและอีกอย่างหนึ่งตัวพี่ก๊อฟเองก็ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางมาบ้างเพราะเราเป็นอาชีพของเราไงฮะก็เลยว่าเออมันน่าทำนะอะไรเงี้ยก็เลย ไปลงในโซเชียลเน็ตเวิร์ก สอบถามเพื่อนๆที่ ชอบเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรเงี้ยเออคุณมีเครื่องสำอางที่หมดอายุแล้วไหมอะไรเงี้ยเราเอามานะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะรับมาแล้วก็จะบริจาคต่อให้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากทราบว่าเวลาพี่ก๊อฟแต่งหน้าให้คุณยายตอนหลังที่จากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกับการแต่งหน้าให้คนปกติยังไงบ้างอะคะ
มันถามว่าปกติไหมมันก็เหมือนกับแต่งให้คนที่นอนหลับอะค่ะ
ค่ะ
แค่นั้นเองแต่ว่าแค่เขาไม่มีลมหายใจแล้วก็มันเป็นความรู้สึกลึกๆทางใจมากกว่าแบบมันต้องควบคุมสติให้ได้ว่า นี่คือคนที่เรารักนะอะไรเงี้ยเราแต่งให้เขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถควบคุมสติได้เราก็ทำตรงนั้นไม่ได้มันเป็นการควบคุมสติที่ต่างกัน
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าการทำงานเนี่ยมันก็จะควบคุมอีกแบบใช่ไหมคะมันเป็นความรู้สึกความสุข
ค่ะ
แต่อันนี้มันเหมือนกับความทุกข์ด้วยอยู่ในใจลึกๆคือห้ามร้องไห้เพราะยายเราเสียไปแล้วก็คิดว่าเออแค่ยายนอนหลับนะแล้วก็ทำให้ยายสวยที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่พี่ก๊อฟเนี่ยได้ประกาศลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยมีผู้ที่สนใจแล้วก็บริจาคมาเป็นจำนวนมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะรับแค่ เอาไปบริจาคโรงพยาบาลที่คุณยายเสียแค่นั้นเองเอาไปให้ตรงห้องเก็บศพตรงนั้นแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดรับบริจาคก็กำหนดวันว่าขอรับแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทำไปทำมานี่มันคือเหมือนมันหลั่งไหลกันเข้ามา แล้วก็ไม่ใช่แค่จังหวัดสองจังหวัดมันทั่วประเทศเลย ทุกจังหวัดเลย
นี่ก็คือชุดเครื่องสำอางที่พี่ก๊อฟจะต้องเอาไปบริจาคให้แต่ละที่ต่างๆใช่ไหม
ใช่แต่ว่ารอบนี้นี่คือแอบเอาน้องๆมาช่วยนิดนึงค่ะเพราะว่ารอบหลังที่ทุกคนส่งกันเข้ามานี่มันเยอะจริงๆ
อืม
เยอะจนแบบ จนต้องแบบขอหยุดเลย บอกว่าขอหยุดรับก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ก๊อฟแกะไม่ทันจริงๆ
ค่ะ
รอบนี้ก็จะมีน้องๆช่วยทำให้
ค่ะแล้วแต่ละชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะคะต่อหนึ่งศพ
ค่ะ เป็นแป้งตลับธรรมดา
ค่ะ
นะคะตลับนี้นี่คือเห็นได้เลยว่ายังไม่ได้ใช้เลย คือบางท่านเขาก็ซื้อมาให้เลยนะคะอายแชโดว์ทาตานิดหน่อย
จะได้สวย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแกะ เป็นอายแชโดว์นะคะ
ๆค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับศพนี่พี่คิดว่าน่าจะเป็นลิป คือไม่มีอย่างอื่นมีลิปอย่างเดียวก็ศพสวยละพี่ว่านะ
ค่ะ
เป็นลิป
ซึ่งโดยแต่ละชุดเนี่ยต่อหนึ่งศพแล้วก็ยกให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะพี่ก๊อฟคิดว่าน่าจะเป็น1ชุด1ศพดีกว่าที่จะเอาไปใช้เวียนหลายๆศพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ก๊อฟเนี่ยพูดถึงความรู้สึกที่ได้ทำโครงการดีๆแบบนี้หรืออยากจะเชิญชวนให้กับผู้ชมทางบ้านที่สนใจเนี่ยหรือว่าอยากทำความดีอะไรเนี่ยอยากให้พี่ก๊อฟช่วยบอกผ่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ก็มันไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะมันอยู่ที่ เราว่าอยากทำอะไรก็ทำเลย ขอให้ทำแล้วมันไม่เดือดร้อนสังคมก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ เครื่องสำอางนี่ก็ไม่จำเป็นต้อง ส่งมาให้ก๊อฟก็ได้ ส่งตามโรงพยาบาลของจังหวัดของคุณก็ได้ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีจิตอาสาที่จะแบบลงไปแต่งให้ศพเองเนี่ยก็จะดีมากค่ะ
ค่ะจากวันนี้นะคะที่น้องทันได้พูดคุยกับพี่ก๊อฟมานะคะก็ได้ข้อคิดของการทำความดีค่ะคือเราสามารถทำความดีได้ทุกคนทุกแห่งทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหากท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากทำความดีแบบนี้นะคะไม่แต่เพียงบริจาคมาให้กับพี่ก๊อฟเท่านั้นค่ะยังบริจาคให้กับหน่วยงานที่ขอรับบริจาคเพื่อเอาอุปกรณ์เครื่องสำอางนี้ไปแต่งให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะและพบกับน้องทันได้เป็นประจำในช่วงคนดีประจำสน.กับรายการสน.บานเย็นและทุกๆความดีที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้น้องทันและพี่ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โครงการนี้นี่คือจริงๆคุณกอล์ฟเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพนะคะคือไม่ได้ไปแต่งหน้าศพแต่ว่าก็ได้เปิดโครงการดีๆคือเหมือนกับเป็นตัวเองคือตัวเองเป็นสื่อกลางในการรับบริจาค
ครับ ครับ ครับรวบรวม ครับผม
ใช่รวบรวมเครื่องสำอางที่ไม่ใช้แล้วนะคะหรือว่าหมดอายุแล้วถ้าใครที่มีเนี่ยก็สามารถนำไปบริจาคเข้าโครงการนี้ก็ได้นะคะทั้งที่มูลนิธิที่วัดหรือว่าที่โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการด้วยเหมือนกันเพื่อส่งต่อ
ครับผม ครับ
ไปยังผู้ที่แต่งหน้าศพอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าท่านอื่นที่พบเห็นโครงการดีๆแบบนี้ช่วยเหลือสังคมกันแบบนี้ส่งเข้ามาได้น้องทันเรารออยู่แล้วนะคะรวมถึงเรื่องราวที่ต้องการจะร้องทุกข์ผ่านรายการสน.บานเย็นด้วยค่ะที่แฟนเพจของเรานะคะเข้าไปที่หน้า
ครับ
Facebook ค้นหาคำว่าสน.บานเย็นนิวทีวีค่ะ
ครับหรือที่ banyen.newtv@gmail.com ครับ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 026155144 ค่ะ
ครับหรือที่ฮอตไลน์สายตรงนะครับ 0944858589 ครับ
และก็ที่อยู่นะคะที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ด้วยค่ะ
ครับผมและเรื่องร้อนๆก็จะกลายเป็นเย็นที่สน.บานเย็นครับผมชนายวิรัตหวังจิพานิชครับ
และดิฉันณัชชานันท์พีรณรงค์นะคะวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนรวมถึงทีมงานสน.บานเย็นแล้วลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 11 นาฬิกาตรงแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ